สวัสดีครับ จากชัยนาทซาวด์จังหวัดชัยนาทนะครับ วันนี้ มางานอบรม สัมมนาเทรนนิ่ง สินค้า JL Audio จากอเมริกา ทุกครั้งที่มีงานอบรม สินค้าใหม่ ผมก็จะเข้ามา อบรมมาเรียนทุกครั้ง
I'm confused. We use this one, right?
ความรู้เรียนกันไม่รู้จบครับ
From the
โดยเฉพาะวันนี้เทรนนิ่งเครื่องมือวัด measurement
Unbelievable. Good help is so hard to find.
ปัจจุบันนะครับ นอกจากสินค้าจะดีแล้ว การติดตั้งดีแล้ว เราก็ต้องมีเครื่องมือวัดวิเคราะห์เสียง มีเครื่องมือวัดวิเคราะห์เสียง เราก็ต้องได้รับการเทรนนิ่ง จากฝรั่ง เจ้าของผลิตภัณฑ์ ChainatSound เราพร้อมรับข้อมูลใหม่ๆ เพื่อเอามาใช้กับ
How are you, man? Things okay?
ลูกค้า ChainatSound
Thank you for coming.
อ้าว คุณก๊อฟทศวรรษ มาพอดีเลยครับ
Everything?
ก๊อฟทศวรรษจาก ChainatSound คุณก๊อฟทศวรรษนี่ ได้เทรนนิ่งที่ยุโรปมารอบแล้วนะครับ วันนี้ก็มาทบทวน เทรนนิ่งเพิ่มเติม
Enjoy.
ChainatSound
The judging?
เราต้องการความเป็นมาตรฐานโลก
But many cars or just
เพื่อลูกค้าทุกท่าน
How many?
ได้เสียงที่ดี มีเวทีเสียง
How many in total?
และได้มาตรฐานระดับสากล
How many
อยากได้เสียงดี มีเวทีเสียง อยากได้เสียงดี ระดับมาตรฐานสากล เชิญที่ ChainatSound จังหวัดชัยนาทครับ สวัสดีครับ